ขอบคุณครับ รอบที่สองผ่านพ้นไปช่วงนี้เข้าสู่รอบที่สามผลงานเพลงคู่บ้านและกันชนีฮะ สวัสดีน้องเจนเจ้าขาด้วยละกันครับผม
สวัสดีพี่ออยราเชนด้วยนะคะ
ครับผม เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเพิ่งเจอกันยังไงไม่รู้
เจ๊เจ๊เฮ้ยเฮ้ย รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่างนี้น่าไกลมาเถอะนะสามเชิญคนเอ่ยที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี มวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแสงเขาใส่เสื้อลายเจ้าให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขารำจูจีและก็ชมเพิ่มเชียว
สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้พามาชมเป็น power amp ประกอบนะครับอ่าสายคลาสสิกนะครับผมเผื่อมีพี่นะท่านใดที่กำลังมองหาแอมรุ่นเก่าๆนะครับผมอ่าแต่น้ำเสียงดีมากครับรุ่นนี้นะครับเอาไปใช้งานนะครับผมขับ สิบสอง สิบห้า นิ้วนะไว้ฟังในบ้านนะครับผม ASTRA นะครับผม Power MOSFET Amplifier หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับไฟวิ่งข้างละสองแถว อ่าเม็ดโตๆอ่าเม็ดใหญ่ๆนะครับผมสำหรับไฟวิ่งนะครับเวลาเปิดตอนกลางคืนนี่สวยมากครับผมตัวนี้ไฟวิ่งมันเม็ดใหญ่นะครับ ไฟวิ่งเม็ดใหญ่มากนะครับ เปิดตอนกลางคืนนี่โอ้โหไฟวิ่งนี่สวยเลยนะครับเผื่อมีท่านใดที่กำลังมองหานะครับ power amp อ่าสายคลาสสิกนะครับผมเอาไปใช้งานนะครับ แนะนำนะครับผมตัวนี้มีมาหนึ่งแท่นนะครับ ASTRA นะครับผมหกร้อยห้าสิบวัตต์ สภาพด้านหน้าเครื่องนะครับผมประมาณนี้นะครับ เอาไปต่อใช้กับมิกเซอร์แบบนี้ได้เลยนะครับผมมีมิกเซอร์ขนาดเล็กๆนะครับผมเอาไว้ลองเล่นคาราโอเกะนะครับผมภายในบ้านนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติทั้งสองข้างนะครับผม Master L Master R นะครับ ตัวนี้ test เรียบร้อยนะครับผมท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับผม ASTRA นะครับผมหกร้อยห้าสิบ วัตต์ Power Amp MOSFET Amplifier นะครับผม เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ผมต่อใช้กับมิกเซอร์นะครับผมของ เอ วัน นะครับ เอ วัน เอ เอ็กซ์ แปด นะครับผมเอฟเฟกต์แท้นะครับต่อใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ สายคลาสสิกไม่ควรพลาดนะครับผมมีมาหนึ่งแท่นนะครับ เนี่ยสภาพด้านหลังเครื่องนะครับผมสภาพด้านหลังเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นชุดลำโพงครับผมชุดลำโพง ซ้ายขวานะครับพัดลม อยู่ตรงกลางนะครับตัวนี้เป็นสัญญาณ input นะครับผม นี่ต่อจากมิกเซอร์เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับสิบห้านิ้วสิบสองนิ้วนะครับผม อ่าเป็นเป็นแอมป์ประกอบที่ให้น้ำเสียงนี่ดีมากเลยนะครับผมอ่าตัว ASTRA อ่าหกร้อยห้าสิบวัตต์ตัวนี้นะครับ อ่าผมชอบไฟวิ่งครับผมผมชอบไฟวิ่งครับเม็ดใหญ่เม็ดโตเลยครับผม เปิดตอนกลางคืนนี้บอกได้เลยว่าสวย นะครับไฟวิ่งข้างละสองแถว นะครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับผม เอ เอ็น Studio เอ เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ